นะครับ ตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องครับ มื้อนี้มาทีมงานย่อมๆ ครับ ขันมาชุดใหญ่ โอ้โหครับ วัดแตกนะพี่น้อง บ่มันวงน้อยๆ นะครับเนี่ย ดึงมาตามสมควรตามที่เจ้าภาพประสานงานไปเนาะครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวไปสะก่อนนะครับ ทางพ่อน้อยก็ไหว้พงไหว้ครูอยู่ครับ ทางพุ่นก็รอทางในทางสงฆ์เพิ่นให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการแสดงพี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะเล่นเรื่องหยังหรือลำกันจังไดแน่ เอาที่แน่ๆ ว่าให้มาเคาะนั่นเคาะนี่ใส่ในพระสันวากะสิมันกองละคือเนาะ
เอาถอยออกมา มา
วันนี้เสียงร้อยกะมาแจมนำหมู่พี่น้องเนี่ย ดารานักแสดงเก่า แสดงหนัง แสดงหนังไปเบิดพี่น้องสะก่อนหั่น พุ่นละไปนำนพดลดวงพรกะพองกัน สมานชัยนี่สิได้ลำบ่ครับมื้อเนี่ย
ได้ลำ
มันเป็นตาคือบ่เนี่ย
ผมสิได้ลำสุดท้ายเลยแต่ง เพราะว่าคน
โอ้ย หมู่ถ่ากะถ่าบ่แฮงเว้ย มาเก็บยาเก็บมันคือฟ้าวแต่เช้าแท้
เฮ้ย ยังจัก
คือมันถือคำสั่ง
หมอลำยังไงมาหาเฮ็ดยา
เฮ้ย เว้ย
คนสาวบ่ได้เฮ็ดหรอกครับ
เต้ บ่ได้เฮ็ดเต้ โอ้ เขาสาเศร้าละเต้ โอ้ มันรับงานหลายบ่ช่วงเนี้ย
งานมันหลาย
โอ้ งานล้นมือครับพี่น้อง
หลายไปค่าย
เออ หลายบ่ได้เลย ค่ายยาบ่ได้ ปล่อยยาถิ่มเลยพี่น้อง บ่ฆ่าละยาเพิ่นว่า
ครับ ไปไสต้องรอจังหน่อย
คันฆ่ายาเพิ่นว่ามันสิมีผู้ติดตามหลายโพด โดยเฉพาะตำรวจตามดีคักแต่คันฆ่ายา
โอ้ย เส้นแน่นะ
ฮะ สั่นแล้ว
ทราบนะครับ สิ่งในความกรุณาของท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง
แม่นหยังเนี่ย
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
อย่าให้ถือขี้โพดนะ
ท่านพี่น้อง
ใช่ล่ะ ที่รัก โอ้ย มันจังไดเนี่ย ถอดผ้าก่อนครับพ่อน่ะ ถอดผ้าก่อน มันเสียบบ่เข้า
เทศน์อานิสงส์กฐินไปแล้ว ท่านก็จะมี
โอ้ พยานเขาไทยขี้โพมัน อีสานซุมฮาจะพาพี่น้องมาพบกับทางทีมงานคณะเพชรมงคลชัยครับ มื้อนี้มามวนๆ กันหน้าเวทีนะครับ ที่งานบุญกฐินบ้านโนน บนคำป้อมครับ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ผมพร้อมกับทีมงานของพ่อน้อยเข้าร่วมครับ กับทีมงานหมอลำสมานชัยเพชรแท้ครับ พระเอกดังจากคณะนกแยนแว่นครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศต่างๆ ครับ ตอนนี้
ทดสอบ
คณะเพชรมงคล
ทดสอบเสียง ศีลสัมปันโนนะคะ โอ้ ตรงนี้ลามนะเด้เนาะ อุทิศให้ร้อยตำรวจโทกิตติศักดิ์นะคะ ศิล